วัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้หน้าแรกปกหน้าปกเนี่ยนะครับ เป็นลำดับพงศ์พันธุ์ของพระเยซู เราจะให้สังเกตเห็นสีแดงนะครับ เป็นผู้หญิงอยู่ห้าคน ที่มีพูดถึงในลำดับพงศ์พันธุ์พระเยซูนะครับ และมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ยังไง หัวข้อเรื่องรู้ไหมฉันลูกใคร ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์ทรงโปรดสอนเราด้วยกันจากพระวจนะของพระองค์แล้วเราจึงอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ครับวันนี้เรามาดูพระคัมภีร์กันโยชูวาบทที่สองข้อหนึ่งสงสัยว่าจะต้องดูพระคัมภีร์กันหลายข้อเลยนะครับ ผมอยากจะอ่านให้ฟังก่อนนะครับ โยชูวาบทที่สองข้อหนึ่งบอกไว้ว่าดันเปิดมัทธิว โยชูวาบทที่สองข้อหนึ่งบอกว่าต่อมาโยชูวาบุตรนูนส่งชายสองคนจากเมืองชิตทีมเป็นการลับไปสอดแนมกล่าวว่าจงไปตรวจดูแผ่นดินนั้นโดยเฉพาะเมืองเยริโคเขาทั้งสองก็ไปเข้าไปในบ้านของหญิงโสเภณีคนหนึ่งชื่อราหับและพักอยู่ที่นั่นครับวันนี้ถ้าคุณไม่มีความรู้เรื่องอะไรมากมายนะครับเราจะเห็นได้ว่าเขาบอกว่าโยชูวาบุตรนูนใช่ไหมครับผมอยากจะเปิดฉบับเข้าใจง่ายเขาใช้คำนี้ครับเขาบอกว่าต่อมาโยชูวาลูกของนูนอันนี้ไม่ใช่เข้าใจเข้าใจง่ายต่อมาโยชูวาลูกชายของนูนนะครับครับเข้าใจง่ายแล้วก็ฉบับฉบับอื่นๆก็จะเป็นโยชูวาบุตรนูนนะครับโอเคครับผมจะอ่านเข้าใจง่ายให้ฟังทั้งข้อนะครับต่อมาโยชูวาลูกชายของนูนจึงแอบส่งชายสองคนที่เป็นชาวเมืองชิตทีมเข้าไปสอดแนมพร้อมกับพร้อมกำชับว่าเข้าไปสำรวจแผ่นดินนั้นให้ทั่วโดยเฉพาะเมืองเยริโคและสองคนนั้นก็ไปและได้เข้าไปในบ้านของหญิงโสเภณีชื่อราหับและค้างคืนที่นั่นโอเคครับเรารู้มาว่าราหับบ้านอยู่ติดกำแพงเมืองนะเรารู้มาจากพระคัมภีร์หลายอย่างนะครับวันนี้หัวข้อเรื่องรู้ไหมฉันลูกใครนะครับในความหมายที่ว่าเวลาที่ใครรู้จักเราก็ต้องรู้จักพ่อของเรานะครับเป็นอย่างนั้นไหมนะครับคนรู้จักผมเขารู้จักพ่อผมนะเขาจะรู้ว่าผมเหมือนพ่อตรงไหนนะครับแล้วก็เขาจะรู้เลยเขาจะบอกโอ้คนนี้ลูกของคนนี้นี่เองเพราะว่ามีบุคลิกหรือมีอะไรบางอย่างเหมือนกันนะครับวันนี้ พระคัมภีร์กำลังบอกอย่างนี้ครับว่า โยชูวาลูกของนูนนะครับ นะครับเวลาเขาทำอะไรก็ตามนะครับพระคัมภีร์จะบอกโยชูวาบุตรนูนนะแล้วโดยเฉพาะฉบับเข้าใจง่ายใช้คำว่าลูกชายของนูนนะครับ โยชูวาทำอะไรก็ตาม ฉายประกายไปที่คุณพ่อเขาตลอดนะครับ แล้วก็ตอนท้ายในเรื่องพระคัมภีร์ที่เราดูวันนี้นะครับ พูดถึง ผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เดี๋ยวเราจะเห็นชีวิตของเขาต่อไปด้วยนะครับ เอาละครับวันนี้หัวข้อเรื่องรู้ไหม ฉันลูกใคร ครับหมายความว่าเวลาคุณทำอะไรก็ตามครับใครจะรู้ทันทีครับว่าคุณเป็นลูกใครนะครับแล้วก็ถ้าเราทำไม่ดีนะ คนก็จะว่าคุณพ่อคุณแม่เราได้ใช่ไหมครับ แต่วันนี้พระคัมภีร์กำลังบอกอย่างนี้ครับว่าโยชูวาทำอะไรก็ตามครับชื่อของคุณพ่อประกาศออกไปครับเราไม่รู้ครับนูนเป็นใครแต่เรารู้ว่าเขาเป็นลูกของนูน และคนในสมัยนั้นยิ่งน่าจะรู้ใหญ่ครับลูกชายของนูนนะครับ และวันนี้ครับ ราหับ พระคัมภีร์ก็บอกครับว่าหญิงโสเภณี บางทีถ้าเราเป็นลูกของราหับนะ คุณรู้ไหมว่าราหับมีลูกนะครับ ถ้าเราเป็นลูกราหับเราเมื่อก่อนเราอาจจะอายไหมครับว่าคุณแม่เรามีชื่อเสียงในทางไม่ดีมาก่อน แต่วันนี้เนื่องจากเรามาดู ลำดับพงศ์พันธุ์พระเยซูครับ เรารู้ทันทีครับว่าราหับมีลูกครับ ผมจะเปิดลำดับพงศ์พันธุ์พระเยซูให้คุณดูนะ ในข้อ ห้าครับ สันโมนมีบุตรชื่อโบอาสนะครับซึ่งเกิดจากนางราหับ เป็นไงครับราหับมีลูกครับ มีลูกชื่ออะไรครับชื่อโบอาสครับ เราจำเรื่องโบอาสได้ไหม โบอาสแต่งงานกับนางรูธนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็โบอาสเป็นลูกของราหับครับ ซึ่งเกิดจากสันโมนนะครับ อันนี้คุณรู้แล้วนะว่าโบอาสเป็นลูกของสันโมนนะครับ แล้วก็คุณก็รู้เพิ่มขึ้นอีกแล้วนะครับว่าโบอาสเป็นลูกของนางราหับและใครที่เรียนรู้จักเรื่องนี้ดีนะครับจะรู้ว่าราหับ เป็นไงครับ สร้างผู้ชายคนหนึ่งขึ้นมาที่มีจิตใจเมตตาต่อนางรูธ ถ้าเราจะดูพื้นเพไปแล้วก็เนื่องจากเขารู้ว่าคุณแม่เขาเป็นยังไงครับ เขาอาจจะได้ยินมาหรือเรียนรู้มาและเติบโตขึ้นมาเขาจึงมีความเมตตากับหญิงต่างชาติหรือคนอื่นๆและหลังจากลูกของนางรูธก็เป็นใครครับ โอเบดโอเบดก็มีเจสซีเจสซีก็มีดาวิดครับเห็นไหมครับไล่ไปไล่มาคุณจะเห็นเลยครับว่ารู้ไหมฉันน่ะลูกใครครับ คนจะรู้จักคุณ รู้จักไปถึงคุณพ่อคุณ แล้วถ้าวันนี้พระคัมภีร์กำลังสอนเราอย่างนี้ครับว่าให้เราประยุกต์ใช้ว่ารู้ไหมครับว่าเราเป็นลูกใคร เป็นลูกของพระเจ้าครับ ไปที่ไหนก็ตามใครๆก็จะรู้ว่าอ๋อนี่ลูกพระเจ้านี่นะครับ หรือเขาอาจจะล้อคุณนะผมโดนบ่อยนะครับ เรียกเราเป็นพระเจ้าหรือว่าล้อเลียนเรานะแต่ว่าเราภูมิใจนะนะครับให้เขารู้ว่าเราเป็นลูกใครนะครับแล้วก็ไปไหนก็ตามครับใครจะล้อก็ช่างครับ เราขอบคุณพระเจ้าที่เราเป็นลูกพระเจ้าครับ และวันนี้ครับไม่ว่าคุณพ่อคุณแม่คุณจะเป็นใครก็ตามครับพระเจ้าสามารถที่จะทำให้ลำดับพงศ์พันธุ์ของคุณนะครับลำดับลำดับ เขาเรียกว่าอะไรราชวงศ์ของครอบครัวคุณนะครับ เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้ครับและเริ่มจากตัวคุณครับ วันนี้ให้ทุกคนรู้ครับว่า ฉันเป็นลูกใครให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์ช่วยเรา หนุนใจเราสร้างเราให้เราเองประกาศให้เราเป็นตัวแทนให้เรา ไปในนามของพระองค์ให้ทุกคนรู้ว่าเราเป็นลูกของพระองค์และเราอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมนเอเมนนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ